สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรา เสนอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสายการผลิตรถโดยสารไฟฟ้าณบริษัท Absolute Assembly จำกัดอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์แบบครบวงจรแห่งแรกของคนไทยก่อสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 และดำเนินธุรกิจผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์อาทิรถโดยสารไฟฟ้ารถบรรทุกไฟฟ้าและรถอุตสาหกรรมไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆทั้งนี้เมื่อประเทศไทยสามารถผลิตยานยนต์ไฟฟ้าได้เองจะช่วยลดการนำเข้าและเพิ่มศักยภาพการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าได้ในอนาคตและในระยะยาวจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นบริษัทย่อยในกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนที่มุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านพลังงานทางเลือกในประเทศไทยและระดับสากลโดยต่อยอดจากการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลและการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมขยายตัวสู่ธุรกิจลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ที่ครบวงจรและใหญ่ที่สุดในอาเซียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิรโสภิตเจ้าอาวาสวัดมงคลโสภิตอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูโสภิตมงคลการเป็นพระราชมงคลวชิรโสภิตวิจิตรธรรมคุณากรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารเรียนอนุบาลหลังใหม่ของโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้รับงบประมาณประจำปี 2563 ของกลุ่มโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาให้ก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาลขนาด 2 ห้องเรียนด้วยงบประมาณจำนวน 2,372,831 บาทจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปเป็นประธานเปิดอาคารเรียนอนุบาลหลังใหม่ของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่อำเภอสนามชัยเขตเปิดอาคารเรียนอนุบาลขนาด 2 ห้องเรียนซึ่งได้รับงบประมาณประจำปี 2563 ของกลุ่มโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจำนวน 3,050,000 บาทจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีมอบโคกระบือพระราชทานภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริกรณีพิเศษจำนวน1รายให้แก่นายยงยุทธขำสำอางอยู่บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลคลองขุดอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราตามวัตถุประสงค์โดยเลี้ยงเพื่อการผลิตและขยายพันธุ์ซึ่งเกษตรกรจะต้องคืนลูกตัวแรกเมื่ออายุครบ 18 เดือนให้กับโครงการและเมื่อครบสัญญา 5 ปีโครงการจะมอบกรรมสิทธิ์แม่โคกระบือพร้อมลูกตัวที่ 2 และ 3 ให้เกษตรกรต่อไป นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะข้าราชการร่วมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร จังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีปลงผมนาคจำนวน 11 คนที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูปเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดโสธรวรารามวรวิหารและในวันต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบผ้าไตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 11 คนโดยมีข้าราชการทหารตำรวจประชาชนและบิดามารดาญาติของผู้บรรพชาอุปสมบทเข้าร่วมในพิธีจากนั้นในช่วงบ่ายจัดพิธีแห่นาคและบรรพชาสามเณรณหอไตรวัดโสธรวรารามวรวิหารสำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูปเฉลิมพระเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทรามีข้าราชการลูกจ้างและประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน 11 คนโดยผู้เข้าร่วมโครงการอยู่ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์เป็นระยะเวลา 20 วันระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคมถึง 13 สิงหาคม 2565 ณ วัดโสธรวรารามวรวิหารและจัดพิธีลาสิกขาพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ จังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อให้สุนัขและแมวได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดฉะเชิงเทราและมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักรู้ถึงอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้าผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2565 ณ วัดโสธรวรารามวรวิหารเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวตลอดจนเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเข้าวัดปฏิบัติธรรมบำเพ็ญศาสนกิจ รักษาศีลลดละเลิกอบายมุขสืบสานพระพุทธศาสนา จากนั้นในช่วงเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารพร้อมทั้งบูชาประทีปดอกไม้ธูปเทียนและสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและเจริญภาวนาแผ่เมตตารวมทั้งตั้งจิตภาวนาบำเพ็ญกุศลปฏิบัติตนในการกระทำแต่ความดีเพื่อให้เกิดความสุขแก่ตนเองและครอบครัว วัดเทพนิมิตรจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสัตตมวารครบ100วันอุทิศถวายพระเทพวิสุทธินายกบุญธรรมธรรมปุญโญอดีตเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรและอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุทธ์โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธี จังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง 200 ปีชาตกาลพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลภายในงานมีการวางพานพุ่มดอกไม้สดและคล้องพวงมาลัยสักการะกล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลเนื่องในโอกาสครบรอบ 200 ปีชาตกาลซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและวัฒนธรรมประจำปี 2565 นอกจากนี้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทรามีการจัดพิธีจุดเครื่องทองน้อยหน้ารูปหล่อพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลวางพวงมาลาสักการะและพราหมณ์อ่านโองการบวงสรวงดวงวิญญาณพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวบทประพันธ์สดุดีเชิดชูเกียรติและประกอบพิธีทางศาสนาและจัดนิทรรศการประวัติและผลงานของพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลนอกจากนี้มีการจัดกิจกรรมเสวนาทางวิชาการพระยาศรีสุนทรโวหารกับอุดมการณ์ของยูเนสโกเฉลิมฉลอง 200 ปีชาตกาลและสวดสรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะเพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกพืชแนวกันชนเพื่อเกษตรชุมชนหมู่บ้านกชานุรักษ์จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งธนาคารกรุงไทยได้จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อตระหนักว่ามนุษย์ป่าไม้และสัตว์ป่านั้นต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและเกื้อกูลกันร่วมกันสร้างแนวกันช้างปรับปรุงพื้นที่แหล่งน้ำของชุมชนกำจัดวัชพืชและปลูกต้นไม้ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนบ้านหนองกระทิงอำเภอสนามชัยเขตและชุมชนบ้านคลองมหาดอำเภอท่าตะเกียบนอกจากนี้ได้มอบเงินสนับสนุนสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำอีกจำนวน 1,740,000 บาทอีกด้วย สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีสวนสนามและทบทวนคำปฏิญาณตนของเหล่าลูกเสือเนตรนารีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย รวมทั้งยังจัดให้มีการบำเพ็ญประโยชน์ของกองลูกเสือและเนตรนารีในสถานศึกษาทุกแห่ง โดยมุ่งเน้นให้นำเอากระบวนการของลูกเสือไปประยุกต์ใช้อีกด้วย